รอบที่แล้ว Eco Car รอบนี้เรามากับMPV Compact นะครับ หรือรถ Family Car ก็ได้ City Car ก็ดีนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Xpander GT นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ICE ก็คือ ICE เป็นรถน้ำมัน 100% เกียร์ CVT Dynamic CVT เนี่ย ประหยัดน้ำมัน 16.4 กิโลลิตร มาพร้อมกับโปรโมชั่น ช่วยดาวน์นะครับ 170,000 บาทนะครับ แล้วแต่งแบบนี้ด้วย ช่วยดาวน์ไม่พอนะครับ แต่งให้แบบนี้หมายความว่าเรามีสเกิร์ตให้รอบคันแบบนี้สวยๆนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ พร้อมใช้งานเลย ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานแบบครบ 7 ที่นั่งนะครับ ประหยัดน้ำมันค่างวดสบายๆสำหรับรถไซส์นี้เรียนเชิญครับ อันนี้โปรโมชั่นคือหายากแล้วนะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับ มีเพียงไม่เกิน 10 คันพูดตรงๆเลยนะครับ สีขาวมีให้เลือกแต่งง่ายสวยงามนะครับ แล้วพบกันยังไงกด Subscribe ให้ผมหน่อยที่YouTube นะครับ หรือเพจมิตซูขอนแก่นยนต์ไพบูลย์หรือท่านใดที่สะดวกอยู่ในขอนแก่นนะครับ เข้ามาทดลองขับนะครับ หรือเข้ามาดูรถจริงๆได้นะครับ ที่โชว์รูมสามเหลี่ยมนะครับสำนักงานใหญ่แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ